Ay, ay, ay. Nowadays, I'm too cool for a girlfriend. Nowadays, I don't know when the world spins. Live your life like we die when the world ends.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน Boot Windows สิบ นะครับ ลง Flash Drive นะครับ ก็คืออย่างแรกที่เราต้องมีก็คือไฟล์ Windows สิบ เป็น ISO นะครับ ตอนโหลดมาใหม่ๆมันก็จะเป็นเอ่อ Media Creation Tool นะครับ เราก็แปลงไฟล์ให้เป็นไฟล์ Windows สิบ นะครับ และอย่างที่สองก็คือเราต้องมี USB แปด จิก นะครับ ต้องแปด จิก ขึ้นไปนะครับ เราถึงจะทำการบูตลงได้นะครับ อย่างที่สามนะครับ คือโปรแกรม Rufus นะครับ เป็นตัวแปลงลงแฟลชไดรฟ์นะครับ ครับ อย่างแรกเราก็เปิดโปรแกรม Rufus เลยครับ ครับ พอเปิดโปรแกรมขึ้นมามันก็จะขึ้นลักษณะหน้าต่างอย่างนี้ครับ โปรแกรม Rufus เราก็เลือกลักษณะการบูตนะครับ ให้กดตรงเลือกนะครับ แล้วก็ไปหาตรงที่ไฟล์ ISO นะครับ ของ Windows สิบ นะครับ ที่เราแตกไว้ ผมก็จะเอาไว้หน้าเดสก์ท็อปนะครับ อันนี้แล้วผมก็เลือกคลิกเข้ามา แล้วก็ตั้งค่าอย่างนี้นะครับ เอ็ม บี อาร์ นะครับ แล้วก็จากนั้นไม่ต้องตั้งค่าอะไรแล้วนะครับ ชื่อไฟล์ก็แล้วแต่จะเปลี่ยนนะครับ แต่ผมน่าจะเปลี่ยนเป็นครับ ก็กดเริ่มได้เลยครับ กดตกลงไปเลยครับ ก็ครับก็รอนะครับ ครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ขอ จบคลิปวิดีโอเท่านี้นะครับ